ปัญหาคือมีแก้มค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็หน้าไม่เท่ากันค่ะ หน้าข้างขวาของเราอะค่ะ มันจะใหญ่กว่าข้างซ้ายค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหลินปอนะคะ ตอนนี้ทำงานโรงแรมค่ะ ไลฟ์สไตล์นะคะ จะเป็นคนชอบถ่ายรูปค่ะ ชอบเที่ยวคาเฟ่ แต่ว่าตอนนี้จะมีปัญหาคือมีแก้มค่อนข้างเยอะค่ะ เวลาถ่ายรูปเราจะหันหน้าข้างเดียวตลอด เวลาใช้ชีวิตเนี่ยเราจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจค่ะ เราจะชอบเอาผมมาปิดแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็จะโชว์ข้างเดียว คือเราเห็นเพื่อนอะสวยขึ้นค่ะ แล้วก็เลยถามว่าไปทำอะไรมา เพื่อนก็เลยบอกว่าทำที่ Jitara Clinic ค่ะ ตั้งแต่ที่เรามาถึงแล้วก็เดินเข้ามาพนักงานดูแลดีมากค่ะ รวมไปถึงแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แล้วก็ยาที่เป็นของแท้แน่นอนค่ะ การได้มาปรึกษากับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนะคะ มันทำให้เราอุ่นใจค่ะ ว่าคุณหมอเนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาได้ตรงจุดแล้วก็ตอบโจทย์เราค่ะ
ในกรณีเคสของผู้ป่วยท่านนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าหนึ่งเลยแก้มไม่เท่ากันนะครับ ข้างขวาเนี่ยจะมีกระเปาะแก้มที่มากกว่า อาจจะเห็นร่องแก้มที่ลึกกว่า วิธีแก้ก็ทำให้ fat ตรงนี้มันเล็กลง โดยการที่เราก็จะมีเครื่องใช้ความร้อนในการยิงให้ไขมันมันสลาย โดยจะใช้เป็นพวก HIFU ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องควบคุมอาหารด้วย ถ้ากินเยอะมันสามารถกลับมาเป็นได้ใหม่เหมือนกันเนาะ
หลังทำนะคะ ตอนนี้ก็คือดีใจมากๆ เพราะว่ามันเห็นได้ชัดเลยว่าหน้าข้างขวาค่ะ ก็คือเล็กลงไปมากเลย แล้วก็คุณหมอบอกว่าหลังทำจะเห็นผลประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็หลังจากนี้อีกหนึ่งเดือนก็จะเห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ซึ่งเราก็จะหน้าเล็กลงไปอีกค่ะเพื่อนๆ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ ว่ามาที่ Jitara Clinic ค่ะ เพราะว่าคุณหมอให้คำแนะนำละเอียดมากๆค่ะทำให้เรารู้ว่าอะไรที่เราควรทำหรือว่าอะไรที่ไม่เหมาะกับเราคุณหมอก็จะไม่แนะนำนะคะ คุณหมอจะแนะนำตรงไปตรงมาตามความเป็นจริงค่ะ